สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับผมมาพบกับเบาหลองเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับกับแนวทางหวยฮานอยนะครับสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ 12นะครับเดือน 2 2565 นะครับคลิปนี้ก็มัดรวม4นอยนะครับนอยเฉพาะกิจ นอยพิเศษนอยปกติแล้วก็นอย VIP นะครับเนาะก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับแนวทางสูตรเม็ดเดียวนะครับเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้สูตรเม็ดเดียวก็ถือว่ามานะครับผม ก็ถือว่ามานะครับมาในตัวเน้นนะครับแต่ว่ามาในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆ มาในโค้งสุดท้ายนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้เด่น4เด่น7เนาะวิ่งรูดที่7ไปเน้นไปในนอยปกตินะครับผม ก็นอยเฉพาะกิจนะครับ172กับ51นะครับผม51หลุดไปนะครับ72มาเข้าตรงๆสายวิ่งลูดนะครับ สายวิ่งลูดได้เฮกันนะครับในนอยเฉพาะกิจนะครับ ส่วนในนอยพิเศษนะครับ281กับ15นะครับผมเมื่อวานนี้1กับ5เดินดีมากนะครับเนาะ81 15ไม่มีนะครับ ส่วนนอยปกตินะครับ104กับ53นะครับ104กับ53 53ไม่มีนะครับ04นี้มาเข้าในตัวเน้นนะครับผมเน้นให้ในนอยปกตินะครับพี่แต่ว่าตัววิ่งรูดนี้ไม่มาเนาะมาในตัวเด่นนะครับผมเด่น4นะครับเน้นไปในนอยปกติก็ถือว่ามานะครับเนาะ นะครับถ้าใครจับ4ไปวิ่งรูดนี้ก็มานะครับ ส่วนนอย VIP นะครับผม817กับ08 08ไม่มีนะครับ817นะครับก็มาเข้าในตัวเน้นนะครับตัวกลับนะครับพี่ๆนี่เลยเนาะครับ817นะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆนะครับที่เอาตัวเลขไปเป็นแนวทางนะครับเนาะถ้าใครตามตัวที่ผมเน้นให้4คู่นี้นะครับก็ถือว่ามานะครับมาในตัวเน้นนะครับ7117นะครับเนาะส่วน ที่ผมเน้นน้อยปกติมาแค่ตัวเด่นนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ แนวทางวันนี้ แนวทางวันนี้ผมให้เด่นไปที่นะครับ ให้เด่นไปที่1แล้วก็4นะครับผม สายวิ่งสายลูด ผมให้ไปที่1นะครับสายวิ่งสายลูดนะครับเด่น1เด่น4วิ่งลูดที่1นะครับ จับคู่ก็จะมี10 11 12 13 14 15 16 17 18แล้วก็19นะครับผมส่วน หลักร้อยนะครับหลักร้อยผมให้ไปที่5นะครับผม หลักร้อยให้ไปที่5นะครับก็จะเป็น นะครับ514นะครับผม514 518นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับส่วนจะเน้นในนอยไหนนะครับสูตรเม็ดเดียวนี้ผมให้ไปที่ นอย ปกติก็แล้วกันนะครับปกติกับนอย VIP นะครับสลับ สูตรเม็ดเดียวนะครับผม นะครับ ส่วนที่จะเน้นให้นะครับพี่ๆที่จะเน้นให้วันนี้4คู่นะครับ หลักๆก็14เนาะ14 18นะครับ14 18แล้วก็13นะครับ13แล้วก็10นะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะใครทุนน้อยนะครับก็ลองพิจารณานะครับที่ผมเน้นให้4คู่นะครับเนาะถ้าใครทุนเยอะก็ลอง พิจารณาตัวเด่นนะครับไปวิ่งรูดได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ขอให้รับโชคในแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ